สวัสดีครับ เรามาเจอกันกับ Spark Nano ครับกำลังจะเปลี่ยนขาสตาร์ทครับ อันนี้เป็น Spark Nano นะที่เอามาเปลี่ยนขาสตาร์ท เนื่องจากฟันของขาสตาร์ทเนี่ยมันรูดมันวืดครับ เกลียวมันล้มหมดแล้วฮะเนี่ยฮะเกลียวมันล้มหมดแล้ว ก็เลยจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เวลาเราจะเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ย ถ้าหากใครใส่ของแท้ ก็ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่จะใส่ของเทียม ขาสตาร์ทของเทียมหรือของเทียบนั่นเอง อ่า หัวน็อตเนี่ยที่เขาให้มา มันเป็นหัวน็อตเบอร์สิบครับ ซึ่งหัวน็อตเบอร์สิบที่เขาให้มานั้นมันเป็นน็อตขาว ความทนทาน ความแข็งแรงมันไม่มีครับเพื่อนๆ คือความแข็งแรงมันน้อยมาก เวลาเราขันบีบอัดเข้าไปเนี่ย มันทำให้การขันบีบอัดเนี่ย มันบีบได้ไม่เต็มที่ มันขันแน่นได้ไม่เต็มที่ มันจะชอบเกลียว เกลียวหัวน็อตเนี่ย มันจะชอบรูด หรือว่าบางทีเราขันเข้าไปเกลียวมันไม่รูด แต่ไอตัวน็อตเองมันจะขาดครับเพื่อนๆ เพราะไอตัวน็อตขาวนี้ ค่าความแข็งมันอ่อน ความแข็งแรงมัน มันไม่มีครับ มันเหมาะสำหรับการยึดชิ้นส่วนที่ไม่มีแรงมาเหนี่ยวมากระชาก หรือว่า อ่า มันเหมาะกับงานที่ขันไม่แน่นน่ะ ขันพอตึงๆแค่นี้นะ แต่พอเอามาใส่คันสตาร์ทเนี่ย มันต้องขันแน่นครับ มันต้องบีบอัดให้แน่นเลย เพื่อไม่ให้คันสตาร์ทกับไอตัวแกนสตาร์ทเนี่ยมันหลวมนะ ไม่ใช่ว่าขันเข้าไปขันพอตึงๆแล้วตัวน็อตตึงก็จริงนะ แต่ไอตัวเฟืองที่มันไปขบกับแกนสตาร์ทเนี่ย มันโยกไปโยกมาได้ แต่พอจะขันอัดเข้าไปแน่นๆเนี่ยขันไม่ได้ เนื่องจากกรณีที่หนึ่งคือหัวน็อตเอเกลียวน็อตมันจะเสียก่อน กรณีที่สองคือไอตัวน็อตเนี่ยมันจะขาดก่อน ผมก็เลยแนะนำให้เป็นใส่กับน็อตยึดเครื่องดีกว่า น็อตยึดฝาครอบเครื่อง หรือว่าน็อตยึดพวกอ่าเครื่องยนต์ น็อตยึดแข้งเครื่องยนต์เนี่ย หัวน็อตพวกนี้ ความแข็งของหัวน็อตพวกนี้มันจะแข็งแรงกว่าที่เขาให้มา เนี่ยฮะ ดูจากเนื้อวัสดุเนี่ยมันแตกต่างกันเลย ชัดเจนเลยนะ อันนี้มันเป็นหัวน็อตธรรมดา มันเหมาะกับค่าแรงขันไม่เยอะนะครับ แรงขันอ่าไม่แน่น ถ้าหากเอามาขันแน่นเนี่ยไปไม่รอดครับตัวนี้ ต้องเปลี่ยนมาใช้ หัวน็อตหรือต้องเปลี่ยนมาใช้น็อต ที่ยึดแข็งเครื่องของมอไซค์ หรือว่าฝาครอบเครื่องก็ได้ครับเพื่อนๆหัวน็อตนะตัวน็อตเองมันจะแข็งแรงกว่ากันเยอะเลยครับเพื่อนๆเวลาเราขันบีบอัดเข้าไปเนี่ย มันจะแน่นกิ๊บเลย แน่นแบบ เราสามารถขันแรงๆได้อะขันแน่นๆได้อะแล้วไอ้ตัวนี้เฟืองมันก็จะไปบีบประกบกับแกนสตาร์ทได้อย่างดีครับเพื่อนๆ ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆก่อนที่จะใส่ คันสตาร์ทของเทียมเข้าไปนะครับเราต้อง ดูด้วยนะ ว่าหัวน็อตมันเป็นแบบไหนไอ้บางบางตัวเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำนะ น็อตยึดที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำแต่คุณภาพของมันก็เหมือนกับไอ้ตัวสีขาวนี่แหละครับเพื่อนๆนะความแข็งแรงไม่มีเลย ก็ไม่ได้นำให้นำมาขันใส่ไอ้ตัวพวกนี้นะครับ เราต้องไป หาน็อตเนี่ยที่มีความแข็งแรงนะครับมาขันเข้าไป มันถึงจะให้ความทนทานได้นะให้ความทนทานได้แล้วเวลาใช้งานมันก็จะใช้งานได้ยาวๆนะครับ ไม่ใช่ว่าน็อตไอเนี้ยเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยมันใส่ได้นะครับใส่ได้แต่ความ ความแข็งแรงในการบีบอัดเนี่ยมันไม่แน่นพอเฟืองมันไปประกบกับแกนสตาร์ทมันไม่แน่นแล้วเวลาเราใช้งานไปเนี่ย มันโยกไปโยกมาเวลาสตาร์ทเนี่ย โยกไปโยกมาเสร็จปุ๊บ มันก็มีอายุการใช้งานสั้นครับเฟืองไอ้ตัวนี้ที่เราเปลี่ยนเข้าไปของของเทียบเนี่ยมันก็จะรูดเร็วยิ่งเราขันปุ๊บ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันโยกไปโยกมาได้เนี่ย เนี่ยฮะถ้าหากมันโยกไปโยกใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ แบบเนี้ยมันโยกแบบนี้ได้เนี่ยรวมๆแบบนี้มันขันไม่แน่นเนี่ย มันก็ได้แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวไอ้ตัวที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นี้นะ มันก็จะได้แป๊บเดียว ไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวคันสตาร์ทแล้วก็แกนสตาร์ทเนี่ย เฟืองมันก็จะรูดเร็วนะครับถ้าหากมันประกบกันไม่แน่นนะเพราะฉะนั้นต้อง ใส่น็อตไอ้นี้เข้าไป จบแน่นอนครับเพื่อนๆใช้งานยาวๆแน่นอนครับสวัสดีครับ